สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ สวยๆ นี่มีความชมพูมากนะคะ ชื่อว่าหนุมานออกศึกเป็นฟอร์มกอ ใบก็ประมาณสองฝ่ามือนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก เป็นฟอร์มกอเนาะ เผื่อว่าท่านใดตามหา ส่วนอันนี้เขาก็สีสวยมาก สดใสมากนะคะ นี่อยู่นี่นะ แล้วก็จะมี <clears throat> มงกุฎเพชรด้วยนะคะ ส่วนนี้แอบมาเข้าในเฟรมนิดนึงนะคะ อันนี้ชื่อว่านกสดายุ ต้นใหญ่ทั้งนั้นเลย ฟอร์มกออยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ แปดนิ้วนะคะ แปดนิ้ว หกนิ้ว แปดนิ้ว ส่วนนี้ก็ฟอร์มกอเช่นกันนะคะ ชื่อบุพเพสันนิวาสนะคะ บุพเพสันนิวาส เป็นฟอร์มกอนะคะ อยู่ในกระถาง แปดนิ้วค่ะ แปดนิ้ว เผื่อท่านใดตามหาฟอร์มกอ โอ้ อันนี้แปลกมากนะคะ อันนี้เป็นมัคควานรังสรรค์ แต่หนึ่งใบเนี่ยมีสองแฉกอย่างนี้ มัคควานรังสรรค์อยู่ในกระถาง แปดนิ้วนะคะ ฟอร์มกอนะคะ เผื่อท่านใดตามหาฟอร์มกออยู่ที่บ้านหนึ่งจะมีแบบที่ไลฟ์เอ่อผ่าน YouTube วันนี้นะคะ จะเป็นฟอร์มกอทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีแบบเป็นต้นสูงสูง สูงประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนนะคะ อันนี้เป็นพระนารายณ์นะคะ เป็นต้องบอกว่าเป็นไปทำฟอร์มกอได้เลย แต่อันนี้ยังอยู่ในกระถาง สี่ นิ้วนะคะ กระถาง สี่ นิ้ว แล้วก็ท่านใดที่ชอบลูกไม้เนี่ยมีลูกไม้สวยๆด้วยนะคะ กัดสีแล้วนี่เป็นลูกไม้ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นแบบนี้ พระนคร พระนครฟอร์มกอเช่นกันนะคะ ใบก็ใหญ่กว่าฝ่ามือเหมือนกันนะคะพระนครฟอร์มกอ เดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ อันนี้อยู่ในตะกร้านี่ก็คือยอดมงกุฎ มียอดมงกุฎด้วยนะคะ ยอดมงกุฎที่เขายังไม่ป้าย หน้าตาเป็นแบบนี้ เข้มๆอย่างนี้นะ ยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎ แล้วก็จะมีนางไหม นางไหมนะคะ นางไหม นี่ยอดมงกุฎนี่ต้นแม่เขานี่ หน้าเข้มๆอย่างนี้เลยนะคะ เขาจะคล้ายๆกับมงกุฎเพชร แต่มงกุฎเพชรสีจะหวานกว่า อันนี้คือยอดมงกุฎนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ไทยนิยม ไทยนิยมนะคะ ต้นเล็กๆ ในกระถางสี่นิ้ว แล้วก็จะมีลูกไม้นะคะ ลูกไม้สีแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้เหมือนกัน ลูกไม้ ส่วนอันนี้ล่ะค่ะ สีหวานๆนี่คือมงกุฎเพชรนะคะ เป็นบอนใบไทย กระดูกเขียวกัดชมพู แล้วก็นี้จะเป็นต้นแม่นะคะ เป็นต้นแม่ของพรพระร่วงนะคะ มีพรพระร่วง มีพญามนนะคะ แล้วก็มีชมพูทวีป ตรงโซนนี้จะเป็นต้นแม่หมดเลย แล้วที่หน้าใหญ่ๆอย่างนี้ใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่าเพื่อนเลยก็คือไก่เมรี ไก่เมรีนะคะ ไก่เมรีเนาะ ไก่เมรี แล้วด้านถัดไปก็จะเป็นนี่ค่ะ นี่นะคะ อาจารย์มั่น ใหญ่มาก ใหญ่มาก แล้วก็จะมีนะคะ อาจารย์มั่นใหญ่มาก ก็จะเป็นตู้ถุงอบนะคะ ที่เตรียมไว้สำหรับที่จะไลฟ์ขายวันนี้ แล้วก็ถุงอบนะคะ นี่แบบนี้เนาะ แบบนี้ ส่วนที่ข้างบ้านริมรั้วนะคะ ริมรั้ว ส่วนนี้ก็จะเตรียมพามาโชว์ตัวนะคะ หลายๆกระถางเลย นี่นะคะ อันนี้จะเตรียมไว้สำหรับไลฟ์วันนี้ ก็จะมีนะคะ ปลายฝน มีเทพบุตรด้วยนะคะ แล้วก็มี มหาเศรษฐีป้ายแล้วป้ายเขียว ส่วนนี้ก็ต้นใหญ่ๆเลย จะเป็นบอนสีวันศุกร์นะคะ เป็นบอนสีวันศุกร์ต้นใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นชมพู ชมพูพันทิพย์สวยมาก ทั้งสองกระถาง ทั้งสองต้นอยู่ในกระถาง ห้านิ้วครึ่งนะคะ ชมพูพันทิพย์นี่บอกบอกเลยว่าใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะ สีสวยมาก เป็นสีชมพูเข้มๆนะคะ สีชมพูเข้มๆแบบนี้ นะคะ สีชมพูเข้มๆอย่างนี้นะคะ ชมพูพันทิพย์ ชมพูพันทิพย์นะคะ ชมพูพันทิพย์ ฟอร์มกอนะ มีทั้งหมด สอง สี่ หก แปด ใบอะ แปด ใบนะคะ แปด ใบ อันนี้เล็กๆก็จะเป็นชนะศึกนะคะ ชนะศึก นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ บอนที่บ้านก็จะแบบนี้ค่ะ เป็นบอนสีแบบนี้นะคะ อยู่ใน มีทั้งไซส์ตั้งแม่ มีทั้งฟอร์มกอนะคะ อ๋อ อันนี้เห็นเขานิดนึงนะคะ ให้ดูนะคะ นี่ อันนี้คือต้นแม่ของนางรากสดนะคะ แล้วที่แอบใกล้ๆนางรากสดก็จะเป็นธิดาสวรรค์ ธิดาสวรรค์นะคะ มีแอบเยอะเลยอะตรงใกล้ๆนี้นะคะ ลองดูว่าท่านใดอยากได้ฟอร์มกอต้นใหญ่ๆก็แวะมาชมได้นะคะ บอนสีนะคะ หนึ่งไลค์ ไลค์ผ่าน YouTube แล้วก็ สวนนะคะ อยู่ที่ระยองนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านเดอะดีไซน์ อันนี้นะคะ ไทยนิยม กับศิราสยามนะคะ ส่วนที่แอบอยู่นี่ นี่ค่ะ ชมพูชมพูที่แอบนี้ เทวกรรมลังรักนะคะ ที่เขายังไม่ได้ป้าย ส่วนนี้เป็นลูกๆ ลูกๆของนะคะ อาจารย์มั่น เพราะว่าต้นแม่เขาอยู่นี่ นี่ต้นแม่ให้ดู <laughs> ว่าต้นแม่ใหญ่แค่ไหนนะคะ ต้นแม่ใหญ่แค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นต้นแม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ของนี่ก็คืออาจารย์มั่นนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ไม้แยกหน่อเนาะ แล้วก็มีต้นแม่ด้วยนะคะ ก็จะมีแบบนี้ มีเพชรศรีปทุม อันนี้เป็นธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้ว แล้วก็มีเพชรศรีปทุมด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้ยังไม่รู้ชื่อเขาว่าชื่ออะไร พอดีเขาแบบ ลงหัวไปเนาะ ยุบไปอะค่ะ ลงหัวไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ แต่สีสวยมาก นี่ค่ะ อยู่ใกล้กับนี่นะคะ อยู่ใกล้กับออกศึกกับพระนารายณ์นะคะ ก็ถ้าท่านใดชอบนะคะ ชอบบอนสีฟอร์มกอแล้วอยากได้ต้นใหญ่ๆนะคะ ก็แวะมาชมที่บ้านได้ เพราะจะมีทั้งฟอร์มกอ มีต้นเล็กต้นใหญ่ แล้วก็มีไซส์ตั้งแม่ด้วย เฉพาะวันศุกร์นี้ก็มีไซส์ตั้งแม่เยอะเลยนะคะ สวยๆเลย ก็อยู่ที่หมู่บ้านเดอะดีไซน์หลังโฮมโปรระยองนี่เองนะคะ มาง่าย ส่วนในส่วนของการไลฟ์ไลฟ์สดนะหนึ่งจะไลฟ์สดขายทุกวันพุธ ศุกร์นะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ เวลาบ่ายสามโมงตรงผ่าน Facebook ที่มีชื่อว่าอนิชยาพัฒน์นะคะ เดี๋ยววางในส่วนของชื่อ Facebook ไว้ให้ แล้วก็มีในไทม์ไลน์ด้วย ไทม์ไลน์ก็จะมีโพสต์ขายด้วยนะคะ ถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ขาย นี่นะคะ นี่นะคะ นกสดายุ นกสดายุ นกสดายุนะคะ เผื่อท่านใดชอบนี่ นกสดายุหน้าตาแบบนี้นะ หน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็ออกศึกนะคะ มงกุฎเพชรนะคะ หน้าตาน่ารักมากนะคะ อันนี้แอบหน่อย อันนี้เป็นแม่ชายชนนะคะ เป็นแม่ชายชน ต้นแม่ของเขานะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ใกล้ๆเลยนี่แบบนี้นี่ที่กัดสีสวยๆใบไทยนี่คือ บอนสีชื่อว่าสุโขทัยหนึ่งนะคะ สุโขทัยหนึ่ง มีทั้งหมดเรามีทั้งหมดสามกระถาง เผื่อท่านใดตามหาชอบเก็บบอนเก่าเนาะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ แบบนี้แหละนะคะ ก็เข้ามาชมได้นะคะ เข้ามาชมได้ที่บ้านนะคะ หมู่บ้านเดอะดีไซน์หลังโฮมโปรระยองนะคะ ส่วนเดี๋ยวหมายเลขเบอร์โทรติดต่อหนึ่งจะวางไว้ในส่วนของข้อมูลให้ แล้วก็จะมี ไลน์ แล้วก็มี Facebook ด้วย ก็เข้ามาชมแล้วก็มาสอบถามได้ของเรามีทั้งจัดส่งแล้วก็นัดรับนะคะ จัดส่งแล้วก็นัดรับ เดี๋ยววันนี้ค่ะ ถ้าท่านใดเอ่อเล่นเฟซนะคะ ก็พบกันใน Facebook หนึ่งนะคะ ตอนประมาณบ่ายสามโมงตรง จะไลฟ์ประมาณสองชั่วโมง คือบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็น แล้วก็จะส่งต้นไม้ให้ลูกค้าทุกวันพฤหัส วันเสาร์ แล้วก็วันจันทร์ทางไปรษณีย์ไทยแบบ EMS นะคะ แบบ EMS ก็จะมีไม้หลากหลายเลย นี่ค่ะ เยอะเลย อยู่ในนี้ก็มีนะคะ อยู่ในนี้ก็มีนะ อยู่นี้ก็มี แล้วก็จะมีที่อยู่ในซุ้มจะเป็นต้นแม่ด้วยนะคะ เป็นต้นแม่นะคะ ที่ว่าเราไว้ไซส์เป็นไซส์ตั้งแม่นะคะ อ่า ส่วนอันนี้ อันนี้ไหนๆก็ไลฟ์แล้วนะคะ ขออ่าพาชมนะคะ อันนี้จะเป็นบอนสีที่เดี๋ยวเราจะขายกันในช่วงนะคะ ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ บ่ายสามโมงวันนี้ นี่เปิดถุงรอไว้เลยนะคะ เขาจะได้ไม่น็อก เพราะถ้ามาเอาออกมาเลยน็อกนะคะ นี่ มีแบบนี้เลย อยู่ในถุงนี้เลยนะคะ หน้าตาแบบนี้ หน้าตาดีมาก สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะ นี่ ตามชมได้นะคะ ตามชมได้เลยนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย มีประมาณสักสี่สิบกระถางนะคะ ปกติก็จะจัดไว้ประมาณสักสี่สิบกระถางนะคะ ไลฟ์ขายนะคะ ไลฟ์ขายประมาณสี่สิบกระถาง นี่ปิดท้ายด้วยนางรากสดนะคะ เมื่อสักครู่เห็นแม่เขาไปแล้วเนาะ นางรากสดนะคะ แม่เขาสวยมากนะ นี่นางรากสดนะคะ ให้ดูแม่ใกล้ๆอีกนิดนึง แอบนี่นี่ค่ะ นางรากสดนะคะ แม่เขาเนี่ยอยู่นี่นะคะ นางรากสดแม่เขาอยู่นี่ ก็ลังไงลองชมคลิปดูนะคะ ใน YouTube ที่ไลฟ์นะคะ แล้วก็ถ้าสนใจเดี๋ยวทักทายมาได้ เดี๋ยวเหน่งวางในส่วนของเบอร์โทรติดต่อ ไลน์ แล้วก็ Facebook ไว้ให้นะคะ โอเคนะ ก็ขอจบในส่วนของคลิปที่ไลฟ์ผ่าน YouTube ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ